นะครับ ก็เป็นวีโก้นะครับผมคันนี้เป็นชุดยกเจ็ดนิ้วครับ อืม ติดตั้งเรียบร้อยครับ ผมต้อง ก็ต้องรีวิวตาม ธรรมเนียมอยู่แล้วนะครับ มันเป็นธรรมเนียมเลยก็ว่าได้นะครับ อ่า เดี๋ยวรอรถ นะครับ การขับขี่ดีเยี่ยมเลยนะครับ ชุดวีโก้ที่แบบว่า ก็ถือว่าเป็นสินค้าขายดีอีกหนึ่งชุดนะครับ ของ Handmade นะครับผม อ่า อืม อืม นะครับ camber นะครับ ก็เก็บรายละเอียดแล้วนะครับ ก็อีกสักพักก็จะ ทดสอบออกวิ่งดูนะครับ อ่ะไป one two three โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีรถจบสวยอีกแล้วนะครับผม เป็นวีโก้ตัวเตี้ยนะครับผม ได้ความสูงชุดยกของเรา Handmade Off Road ได้ความสูง เจ็ด นิ้วครับ อ่านายแบบของผมต้องมา อ่าปิดงานให้อยู่แล้วนะครับผม ของสวยๆก็ต้องให้เพื่อนๆได้ชมกันหน่อยซูเปอร์ โอเค นะครับผมอ่าเพื่อนๆดูมิติรอบๆตัวรถครับ วันนี้ได้อะไรบ้างครับเพื่อนๆ ก็เป็น ชุดเจ็ดนิ้วนะครับผมโช้คเป็นมิยาโมโตะนะครับอ่ายางเป็นเบอร์ ยางเป็นเบอร์สองหกห้าทับ หกสิบ อาร์ สิบแปด ครับเพื่อนๆนะครับ เก็บรายละเอียดลึกให้เลยครับ feeling ครับดี เออนะครับผมก็ต้อง รีวิวแบบแจ่มๆให้เพื่อนๆชมเลย การขับขี่ดีเยี่ยมตั้งศูนย์ง่ายครับผมอ่า นะครับเอ โอเค เก็บรายละเอียดลึกๆครับเพื่อนๆเดี๋ยวได้ดูเนื้องานครับอ่าแจ๋วไหม โอเค อ้าวเดี๋ยวดูเนื้อยางแบบชัดๆอีกทีครับเพื่อนๆอืม อ่า ดูชัดๆเลยสองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ครับเพื่อนๆนี่เลย ออฟเซ็ตล้อเป็นสิบแปดปุ๊บจะเยอะ จะบวกเยอะนะครับเพื่อนก็ลอง spacer เอาปีกนกเดิมโช้คมิยาโมโตะ นะ อ่า นะครับก็นี่เลย อ่าเดี๋ยวดู ดูเนื้องานกันเลยครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เริ่มต้นจากข้างหลังครับเพื่อนๆนะฮะ อะแดปเตอร์เพลากลางนะครับจับต่อแล้ว ชุดข้างหลังก็คือชุดจับขันน็อตประกอบเช่นกันนะครับผมไม่ได้แก้ไขรถเลย นะครับผมอ่า โอเค มาทางนี้นะมาทางนี้ก่อน นะครับ อ่าชุดคานหลังครับตัวค้ำหลังครับแจ่มเลย นะครับอ่า ชุดค้ำหน้าครับอืม ชุดค้ำหน้าฝากด้วยกันโครงครับเพื่อนๆ โอเค นะครับ ขอมาหนาเลย อ่า โอเค มาขอบคุณครับน้อย โอ้ยเดี๋ยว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  มานี่มานี่มา อ่ามามามา ขอบคุณครับน้อย